ยากจังเลยอ่ะ ขอโทษนะคะ
ถูกถูกต้องแล้วครับ
ถูกใช่ไหมอ่ะคิดว่าอาเมะกับเบลลี่ใครดื้อกว่ากัน แล้วทั้งคู่มีโอกาสได้เล่นได้พบเจอกันบ้างหรือยังได้เล่นได้พบเจอกันบ้างหรือยัง
โหผมว่าเบลลี่ดื้อกว่าแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เออเออใช่ใช่น่าจะไม่นิ่งเลยอะ
เบลลี่ดื้อมาก
ดื้อเลยเหรอ
ใช่คือมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยใช่
ใช่
เคยเคยแบบโดนดุบ้างไหม
เคย
ก็ไม่
ก็ยังไม่นิ่ง
ก็ยังไม่นิ่ง
ฟังไม่ออก เออ
<laughs> อะไรนะ
น่าจะฟังไม่ออก
อ่ะวินพี่วินอาจจะพูดภาษาภาษาเบลลี่ก็ได้ตอนนั้นนะตอนดุอ่ะ
ผมก็ลองแล้วผมพยายามคุยกับเขา
คุยกับเบลลี่เหรอ
<laughs>
เออ
แต่ก็ยัง
มันไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่นิ่งเลยใช่น้องไม่นิ่งเลย
หรอแล้วได้เจอกันหรือยังทั้ง
ยังครับยัง
ยังครับ
ยังเหรออุ้ยถ้าเจอแล้วจะเป็นไงนะ
ยัง อาเมกิน
อาเมะก็นิ่งมากเลย
อเมกินเลยเหรอ
อาเมะ
เฮ้ยแต่อาเมตัว
นี่แมวหรืออะไรเนี่ย
อาเมตัวเท่านี้ละ
ใช่อเมตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่แล้วเหรอ
ตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
เบลลี่ตัวตัวแรงเล็กอยู่
ตัวยังเล็กอยู่ครับ
แค่นี้มัน
ก็คือโดนอาเมะกินแน่อยู่ไม่นิ่งใช่ไหม
กินแน่นอนครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอรอดูนะจ๊ะว่าทั้งเบลลี่และก็อาเมะจะได้เจอกันเมื่อไหร่เนาะอ่ะมาต่อคำถามต่อมา พี พี Peach W นะคะ ถามว่าถ้ามี Vlog แบบ One Day with ไบร์ทวิน อยากจะพาไปทำอะไรกัน
อืม เที่ยวนะ
อืม
มันเอ้ยมันก็ต้องเที่ยวอยู่แล้ว คงไม่ทำงานหรอกมั้ง ไปไหน
ถ้ามีใช่ไหม
ไปเที่ยวถ้าไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
ต่างประเทศอ่ะ
เออ
โห
อยากไปอยากไปต่างประเทศ
ไปด้วยได้ไหม <laughs> ขอไปเป็นพิธีกรก็ได้ตอนนี้อยากอยากไปเที่ยวอยากไปต่างประเทศ
เอออยากไปเที่ยวอยาก
ใช่
มาก
ไปเที่ยวมากเลย
อยากไปเที่ยวต่างประเทศมากครับ
อยากไปต่างประเทศมีไปมีประเทศในใจกันไหมเคยคุยกันไหมว่าอยาก
อืม
โอ้ย
ไปไปไหนด้วยกันไหม
ไอเนี่ยอยากไปไอวันนั้นก็ยังเพิ่งคุยเมื่อวานที่เจอพวกเพื่อนๆในโฟนนะแบบ
หลาย อืม
อืม
เอออยากไปเดินญี่ปุ่นกันอะไรเงี้ย
ใช
เนาะ
่
เออ
ญี่ปุ่นโห
ไปกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เนาะสนุกกับการช้อปปิ้งการกินอะไรทุก
ถ่ายลงถ่ายรูป ใช่
ใช่
อย่าง
ครบรถ
ทุกอย่าง
อืมแต่ว่าตอนนี้สามารถสนุกกับการช้อปปิ้งได้บนแอป Lazada เลยนะจ๊ะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ตะกร้าข้างล่างก็คือสีชมพูมีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ เข้าไปดูได
ได้เลยครับ
้อ่าโอเคอ่ะเราดูเผื่อจะมีนะคะ vlog ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ มาต่อคุณบันนี่วูฟ underscore สองเจ็ดสองหนึ่งนะคะ ถามว่าถ้าให้วินเป็นสัตว์หนึ่งชนิดไบร์ทจะให้วินเป็นสัตว์อะไร แล้วก็ไบร์ทเป็นสัตว์หนึ่งชนิด วินจะให้ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
อืม
เป็นคนครับ
เอ้ย เออก็นับว่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์ประเสริฐ
ถูกครับข้ามไปเลยครับ
เป็นคน เป็นคน คนนี้คนอะไร คนของเธอ หรือว่าคนของหรือว่าอะไรคน
คนเอเชียครับ
ความความจริงตลอด เออโอเค ให้เป็นคนจริงๆเหรอ ไม่อยากให้มันเป็นสัตว์อะไรเลยอื่นเลยเหรอ
เพื่อ
อ้าวก็ไม่รู้เผื่อกลัวเป็นลี่เหงา
อ๋อ
เออ
ไม่ดีแล้วเป็นคนดีแล้วแต่ถ้า
<laughs> เป็นคนคนดีละ
อ่า
แต่ถ้าต้องเลือกจริงก็นกแล้วกัน
อ่า
แบบได้ไปบินบินดูวิวอะไรอย่างงี้ผม
อ่า
อ่
ว่าน่าจะเป็นนก
เอ
า
น่าจะชิล
อ
อ่าโอเค
อืม
พี่วินล่ะ อยากให้พี่ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
โอ้ผมดูวิวไปแล้วข้างบนนะพี่เป็นไส้เดือนแล้วกันพี่จะ
อ่ะ
อ่า
ได้ดูดูวิวข้างล่าง
ฮะ
เออใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบมีอะไรบ้างที่ไม่เคยเห็น
ชี้ชี้ตาไส้เดือนให้ดู
เออ
<laughs>
ไส้เดือนตายเลย
เออโอเคลองลองเป็นดูหนึ่งวันเผื่อแบบเออในดินมันมีอะไรอย่างงี้
อ่า
พรวนดิน
เออบนดิน โอเค มาคำถามที่สิบสี่นะคะคุณ
ครับ
M Win N B สี่สิบสี่ นะคะ ถามว่าจะมีโอกาสได้เห็นไบร์ทและวินเปิดช่อง
อืม
YouTube เป็นของตัวเองไหม ถ้าเปิดแล้วอยากทำแบบเกี่ยวกับอะไร
อืม
โหอ่า
อาจจะนะไม่รู้เคยคิดเคยคิดครับแต่แบบก็คงเป็นแบบ
มีโอกาสไหม เราทำช่องเพลงไหมเออเออ
ทำ cover อะไรเงี้ยคงแบบเออคงไปเล่นเล่นกีตาร์ร้องเพลงมากกว่า
อ่าอาจจะมีโอกาสเนาะ
อาจจะกำลังคิดอยู่ว่าแบบอาจจะเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่แต่คิดคิดว่าจะเปิดอยู่ครับ
เออเปิดก็ได้เปิดทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ subscribe รอ
ซับตามด้านล่างกินเลยขึ้น
เออเอ้ยขึ้นเลยเหรอ
เอ้ย
ไม่ทันใช่ไหม
ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ทัน
อ่าอ่ะเราดูนะคะถ้าพี่วินเออถ้าพี่ไบร์ทเปิดก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเพลงเนาะ
<laughs> ไลฟ์ไลฟ์
อ่าใช่
cover
อ่
ครับประมาณนั้น
เพลง
า
ครับ
พี่วินล่ะจริงมีโอกาสจะเปิดไหม
อยากเปิดเหมือนกันครับ
อืม
อยากเปิดถ้าเปิดแล้วจะทำอะไร
ที่คิดว่า น่าจะกิน <laughs> พาไปกิน
<laughs> กินอย่างเดียว
เออน่าสนใจ
ทุกที่ใช่
เลย
น่าสนใจ
เน้นกิน
เออ เออ ก็ได้นะแต่เราชอบกินมากกว่าชอบทำมะ
ใช่ ชอบกินมากกว่าครับ
อืมอืม
<laughs> ใช่
อ่ะรอดู
รายการทำทำแบบเราไม่ work
เออ ไม่ดีไม่ดีเลยเออมันเลยอ่ะไปกินอย่างเดียวรอติดตามได้เลยจ้าจะไปกินกับพี่วินไปพี่วินจะพาไปกินอะไรรอดูอ่า
ไม่ดีกินดีกว่า ครับผม
ครับ
มาคำถามที่สิบห้านะจ๊ะจากคุณพีพายอ่าพายพายไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าเออเอสพายพายไม่แน่ใจว่าอ่านถูกเปล่านะคะอยากฟังความน่ารักของน้องอาเมดแล้วก็เบลลี่ที่ทำให้ไบร์ทวินหลงรักน้องได้มากขนาดนี้ เอา
อืม
อืม
เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราหลงหลงรัก อาเมดแล้วก็เบลลี่
เออมันไม่เคยเถียงผมเลยครับ ไม่มีสักครั้งเลยที่ผมแบบพูดอะไรแล้วแบบจะแบบสวนกลับมาไม่ไม่เคย
<laughs> อ่า แปลว่าเราเถียงบ่อยเหรอ เราเถียงบ่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่ ไม่นะไม่นะครับ
เออ ไม่เขาเรียกว่าไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลย
ใช่ใช่ รับฟังตลอดเป็นผู้ฟังที่ดี
อ่าฮะ
อ่า
ของพี่วินล่ะ
อ่า
หนึ่งเหตุผล
เออผมผมชอบที่มันเป็นมันอะ
อืม
ที่แบบ
ที่มันดื้อที่มันที่มันดุกดิก
<laughs> ที่มัน ที่มันแบบดุกดิก
อยู่เฉยๆเขาก็รัก
อ่
เออใ
ประมาณนี้
า
ช่
จะนิ่งจะอยู่เฉยจะอะไรจะดุกดิกก็รัก
อืม ถ้าอยู่เฉยจะรักกว่านี้หมา
ใช่ <laughs> ถูกอันนี้ถูกเลยฮะ
เออโอเค
ใช่แต่ว่าแบบมันด้วยหน้าตาด้วยรูปลักษณ์มันน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมแต่น่ารักแบบ มันเหมือนหมาพันธุ์ใหญ่แล้วย่อส่วนอะแบบ
อ๋อ
ใช่
คือตอนเราเห็นเราเนื้อแบบจะเป็นแบบนึกว่าจะตัวประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ย่อส่วนมาเลย
<laughs> ใช่
เออน่ารักอ่ะ
เพราะในรูปมันดูเหมือนตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอแบบทุกคนเห็นตัวจริงแบบอ่ะ
เออ อ่า
ส่วน
เออตัวเล็ก
ตัวแค่นี้เองเหรอ
เออ
นี่น่ารักดุกดิกดุกดิก
ใช่
ใช่
เลยอ๋อนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้หลงรักนั่นเองอ่ะมาคำถามข้อสุดท้ายนะคะจากคุณเจ้าแบร์วายนะคะถามว่าอยากถามพี่ไบค์กับพี่วินว่าถ้าสมมุติเอ่อพี่ทั้งสองไปทะลุดาวเคราะห์หนึ่งดวงอ่ะที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
อืม
แล้วสามารถซื้อของที่จำเป็นจาก Lazada ได้คนละสามชิ้นก่อนจะทะลุไปจะซื้ออะไรกันไปบ้างแล้วไปเอาไปทำอะไรกันที่นู่น
เข็มทิศรองเท้าบูท
<laughs>
เราทำบุญอีกแล้วอ๋อเพราะไปเดินต้องไปเดินบนแบบดาวเคราะห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะก็ นั่นแหละครับอ่ะรองเท้าบูท
นะครับบูธ
อืม เอากล้องถ่ายรูปแล้วกันกล้องถ่ายรูป
อ่ากล้อง
อ่
ถ่ายรูปถ่าย
ถ่าย
า
รูปถ่ายรูปโทรศัพท์
รูป อ่าโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ถ่ายรูปได้นี่
อืมประมาณนี้ เราต้องการคุณภาพไฟล์ที่
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่านี่คือสามอย่างของพี่บายพี่วินล่ะ
<laughs> ครับ โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์หนึ่ง
แบตสำรอง
เป็นอ๋อเออว่ะเพราะโทรศัพท์ถ้าไม่มี
<laughs> เออ
ที่ชาร์จก็
ไม่มีที่ชาร์จเดี๋ยวมันหมด
ไม่มีสายชาร์จ
เออไม่มีสายชาร์จจบเลย
<laughs>
อันที่สาม
เออไฟแช็กเลื่อน
อ่า
เฮ้ยกลัว
เผื่อต่างดาวเขายังไม่มีไฟกัน
อ่
อ่าเผื่อทำคง
อ่า
า
ทำข้าวกิน
<laughs> โอเค อันนี้คือสามอย่างของพี่วิน
ครับ
ครับ
โอเค นี่จบไปแล้ว เย้คำถามสุดฟินจากเหล่าแฟนคลับนะคะ ขอบคุณด้วยที่ส่งคำถามกันเข้ามาส่งกันมาเยอะมากเลยนะคะอ่ะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกันให้กำลังใจกันรัวๆเลยนะจ๊ะอ่ะเชื่อเชื่อว่าช่วงต่อไปหลายคนกำลังรออยู่เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ อืม
อันนี้คือเป็นช่วงแจกของรางวัลสุดพิเศษจากไบร์ทวินนั่นเอ
วู้
เย
ง้กติกาเป็นอย่างไรบ้าง พี่บายกติกาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ครับผมง่ายมากครับเพียงแค่กดแชร์ไลฟ์นี้นะครับจากไลฟ์ไลฟ์ไปที่
อ่ะ
Twitter ของเพื่อนๆนะครับพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมต้องช็อป
ค่ะ
Lazada หกหก นะครับพร้อมติด
อืม
ค่ะ
Hashtag Lazada หกหก by Win Gift นะครับเล่นตั้งแต่ตอนนี้ยาวๆจนไปถึง
ใช่
แปด มิถุนายนเที่ยงคืนเลยครับ
ใช่ จนถึงอ่ะย้ำอีกครั้งนะคะ
อ่าครับ
แฮชแท็ก Lazada หกหก บี ดับเบิลยู Gift นะคะบี
อืม
ดับเบิลยู นะคะ Gift นะคะ เล่นไปเลยนะคะ ตอนนี้แชร์และติดแฮชแท็กไปเลยนะคะจนถึง
ครับ
อ่าห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะ
อ่า
ของวันที่แปดนะจ๊ะ
ก็คือ พ้นวันที่แปดไปก็คือไม่ได้แล้ว
อ่าก่อนจะเข้าวันที่เก้านั่นเอง
ครับผม
อ่ะ พี่วินเราแจกอะไร
ครับผม โดยเราจะประกาศผู้โชคดีก่อนนะครับ
อืม
อืม
สิบหก ท่านเนี่ยที่ให้เหตุผลโดนใจที่สุดนะครับ
อืม
ในวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับบน
อ่า
ครับ
Twitter ของ Lazada นะครับ
ค่ะ
โดยของรางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับ
เน
อ่าโชว์หน่อย
เริ่มจาก
่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อย่างแรกก่อนเลยครับเป็นรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของพวกเราทั้งสองคน
อ่ะมา อ่า
เน
นะครับผม
่ จะเป็นจะมีสามลายนะคะจะมีสามลายเนาะ
แบบนี้นะครับ
แต่ละคนก็อาจจะได้ลายไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าใช่ครับผม
นายขอโชว์โชว์ให้ดูหนึ่งรอบ นี่
นี่ครับ
นี่สามลายนะจ๊ะ อันนี้เป็นรูปโพลารอยด์หนึ่ง อีกอีกอย่างล่ะ
ปฏิทิน
นี
อืม
อ่าใช่
่แจกปฏิทินด้วยนะจ๊ะ
ใช่อย่างที่สองเป็นปฏิทินครับ พร้อมลายเซ็นพวกเราสองคนเหมือนกันครับ
นี่ นอกจากปฏิทินแล้วก็ยังมี
นะครับ
มีหมวกเวเลนส์ครับ
อืม
นี่
ของวินเองนะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นของพวกเราสองคนด้วย
อืม
เน่อุยตายแล้วตายแล้วของคือคุ้มมากเลยนะ
ครับผม ครับผม
อันนี้แจกกันสิบหกคนเลย
ใช่
สิบ
แจก
ครับทั้งสิบหกคนเลย
หกรางวัล
สิบหกรางวัลนะคะได้ไปเลยคนละหนึ่งเซตเนาะสามอย่าง
สิบหกรางวัลสิบหกรางวัลครับ อ๋อ
อันนี้เลิศมากง่ายมากอ่ะทุกคนอย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ ย้ำอีกทีเล่นกันได้นะคะจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านะคะ
ครับ
ของวันที่แปดมิถุนาเออ
อืม
ครับผม
ครับผม
มันง่ายมากเลยนะคะ แค่แชร์นะคะไลฟ์นี้ไปที่ทวิตเตอร์เนี่ย แล้วก็บอกเหตุผลมานะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเลือกกันนะคะ
ครับผม
โอเคอ่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของไลฟ์นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าวันที่หกเนี่ย เดือนหกเวลาหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเนี่ย
ครับ
อย่าลืมพบเจอกับพวกเรานะคะในไลฟ์เกมโชว์ร้องเพลงสุดยิ่งใหญ่นะคะกับ
ครับผม ครับผม
Lazada หกหก Super Battle Show ร้องจบเราแจกนะคะนี่
ครับ
ครับ
รับชมกันได้ทางช่อง เจ็ด เอส ดี นะคะ แล้วก็ทาง LazLive บนแอป Lazada นะอ่าใครชมกันบนเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ครับ
LazLive เนี่ยเราจะมีของของพิเศษมีส่วนลดมีอะไรแจกกันอีกแน่นอนนะจ๊ะอ่ะนอกจากจะได้ของรางวัลแล้วนะคะ
อ่า ถูกครับ
วันนั้นเราจะได้พบกับความมันนะคะ
ครับ
เสียงหัวเราะอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าในไลน์นี้นอกจากพวกเราสามคน
อ่า ถูกครับ
ก็ยังมีพี่โอ๊ตปราโมทแพทณ
อ่า
อ่า
ปภาเข้มหัสวีนะคะการ์ตูนนะคะซานิพี่ซานินะคะ
ครับ
แล้วก็พี่บอยวิษณุแล้วก็จียอนด้วย
อ่
เยอะมาก
แหมถูกต้อง
าสนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนนะคะ ส่วนทั้งไลฟ์เนี่ยลาซาด้าเราก็ยังมีแจกด้วยนะคะเป็นส่วนลด
ๆครับ อืม
ส่วนลดมูลค่าสูงสุด หกร้อยหกสิบหก บาทเนาะแล้วก็แจกทอง
อืม
กัน
ครับ
อืม
สิบหก บาทนะสิบหก รางวัลคนละหนึ่ง
โอ
บาท้เนาะอืมเลิศจริงๆอ่ะสุดท้ายละเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทกับพี่วินแบบพูดอะไรกับแฟนๆหน่อย
เยอะมากๆครับผม ครับผมฝากด้วยนะครับ หกถึงแปด มิถุนายนนี้นะครับกับ
อืม
Lazada หกหก เซลล์ใหญ่สุดกลางปีนะครับยังไง
ค่ะ
ครับ
ก็มาช็อปกันเยอะนะครับ ตลอด สาม วันเลย เขามีของมาลดราคาสูงเอ่อสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า
มีส่งฟรีทั่วไทยด้วย แล้วก็ยังมี Lazada Bonus แจก
ใช่
สามพันหกร้อยบาทเลยครับ
ถูกต้องอันนี้เป็นเซลล์ใหญ่สุดกลางปีนะจ๊ะ
อืม อืม
ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็วันที่ หก มิถุนายนนี้นะครับ อย่าลืมเข้าแอป
ค่ะ
Lazada ไปกดเก็บคูปองนะครับ ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะครับมูลค่า
อืม
หกร้อยหกสิบหกบาทกันด้ว่ยนะครับผมเขาแจก
นี
สอง ช่วงนะครับ ตั้งแต่ตอน สิบ โมงเช้า หนึ่งช่วงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หก โมงเย็นอีก หนึ่ง ช่วงครับ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เอาบิลเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟในวันที่
อืม
หก วันที่แปด
นี่
ได้เลยครับ
ครับผม
ใจดีที่สุดเลยนะจ๊ะเธอนอกจากจะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟผ่านแอป Lazada ละเอ่อได้แล้วเนี่ยเขายังแจกแบบส่วนลดค่าน้ำค่าไฟด้วยนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืม
ครับ ถูกครับ
ครับผม
ไปเขาเรียกว่าไปเก็บส่วนลดนี้กันแล้วก็ไปจ่ายกันนะคะและที่
อ่า ครับผม
ใช่ครับผมที่สำคัญเลยนะครับ
สำคัญ วันที่หก
พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันที่ หก เดือน หก นะครับ กับ Lazada หกหก Super Battle Show นะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ห้ามพลาดนะครับ
เย่อ่ะวันนี้ขอบคุณไบร์ทวินนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะขั
บ
ขอบคุณมากครับ
อบคุณเอ่อไบร์ทวินมากที่มาสร้างสีสันในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ thank you everybody นะคะที่อยู่ด้วยกันตลอด ไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวเราเอ่อเราสามคนเหรอ
อืม
เออ
อ่า
ครับแบบมีสิ่งที่น่าสนใจให้ทุกคน <laughs> แต่อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์นะคะกลับมากลับมาแล้วเราจะมีโชว์พิเศษจากไบร์ทวินเป็นการปิดท้ายนะคะอ่ะตอนนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจ ก่อนค่ะ
เย้
วอร์มเสียงให้พร้อม Lazada หกหก Super Battle Show